มีดหมอ คำว่ามีดหมอ คำว่าหมอมันก็รักษาป้องกันนั่นป้องกันนี่ มีมีดหมอมันก็ พวกผีปีศาจมันสิเข้ามาใกล้ มาหันมาใกล้บ่ ถอดออกซื่อๆ หายก็สายฟ้าแลบมาบมีบมาบมีบมาบมีบของมันย้าน สายตามัน แล้วแต่ถอดออกจากฝักมันเนี่ย มันสิแกว่งสิ มันสิวาบปีบ วาบปีบ วาบปีบ วาบปีบขึ้นนั่น หมู่เฮาบ่เห็นเด้ แต่ว่าผีมันเห็น พวกผีปอบผีไฟ ของบ่ดีมันหมู่นั้นย้านแฮง
ฆ่าปอบได้บ่พ่อใหญ่
โอ้ย มันก็ได้คักๆ นะนี่ พวกผีปอบมันมาใกล้
แต่เหรียญนี่ฆ่าปอบบ่ได้
บ่
ที่ฆ่าได้คือมีดหมอ
ฆ่าได้คือตัวมีดหมอ
อ๋อ
ย้านแฮง มันย้านฆ่ามัน ย้านแทง มันก็ย้าน แต่ว่ามันย้าน นี่